สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะ หัวข้อในวันนี้อุ้มก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มไลค์หัวใจ TikTok ค่ะเพื่อนๆ ก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าการเพิ่มไลค์ TikTok เนี่ยทำง่ายมากเลยค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะทำง่ายไม่ยุ่งยากแล้วก็ไม่ซับซ้อนที่สำคัญเขาไม่ใช้รหัสผ่านในการทำด้วยนะคะเพื่อนๆ ดังนั้นเนี่ย account เพื่อนๆจะปลอดภัยแน่นอนค่ะ เพราะว่าร้านค้านะคะไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของเพื่อนๆได้นะคะ ตรงนี้สบายใจได้เลยค่ะเพื่อนๆว่า account จะไม่โดนเด้งไม่โดนแบนค่ะ เอาละค่ะ ส่วนใครที่อยากรู้นะคะว่าการเพิ่มไลค์ TikTok จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้กันเลยค่ะ
เริ่มจากนะคะไปที่เว็บไซต์ pump for dot com นะคะ จากนั้นก็ล็อกอินอีเมล password เข้าสู่ระบบได้เลยค่ะ การบริการนะคะเลือกคำว่า TikTok ค่ะ แพ็กเกจนะคะเลือกคำว่าไลค์หัวใจคนไทยค่ะ ตรงคำว่าลิงก์นะคะก็ให้ใส่คลิปวิดีโอของ TikTok เนาะ เดี๋ยวอุ้มจะไปสอนวิธีการคัดลอกลิงก์นะคะ ค่ะ ก็เปิดโปรแกรม TikTok ขึ้นมานะคะ ไปที่หน้าโปรไฟล์ของเราค่ะ
สวัสดีค่ะอุ้มค่ะ
จากนั้นนะคะเลือกมาหนึ่งคลิปค่ะที่ต้องการจะทำปั๊มไลค์เนาะ
โอเคค่ะวันนี้นะคะอุ้มมีแพลตฟอร์มดีๆนะคะ
อุ้มเอาคลิปนี้ก็กดจุดสามจุดค่ะ
มาแนะนำเพื่อนๆค่ะสำหรับใครนะคะที่สน
แล้วก็เลือกคำว่า copy link ค่ะ เท่านี้นะคะก็เรียบร้อยแล้วค่ะ จำนวนนะคะก็ให้เราใส่ไปค่ะว่าเราต้องการกี่ไลค์ อุ้มต้องการหนึ่งร้อยไลค์ค่ะ พอใส่ข้อมูลครบถ้วนนะคะ ก็กดสั่งงานได้เลยค่ะ
ชอบการรีวิวนะคะ
จะเห็นว่ายอดเดิมนะคะอุ้มมีอยู่ที่
วันนี้นะคะแพลตฟอร์มที่ทุกคนต้องรู้จักเลยก็คือชื่อว่า
สิบเก้าไลค์นะคะหลังจากนี้นะคะก็ให้เพื่อนๆเนี่ยค่ะ refresh หน้าจอเรื่อยๆนะคะ เพื่อเป็นการ อ่า refresh อินเทอร์เน็ตเนาะ โอเค
นี้นะคะอุ้ม
refresh หน้าจอไม่นานค่ะเพื่อนๆ เวลาไม่ถึง สอง นาทีนะคะ ตอนนี้ยอดไลค์ขึ้นแล้วค่ะ หนึ่งร้อยสิบเก้า ไลค์ครบถ้วนค่ะ เมื่อกี้อุ้มใส่ไปที่ หนึ่งร้อย เนาะ ของเก่าอีก สิบเก้า ก็เป็น หนึ่งร้อยสิบเก้า ไลค์ค่ะ ร้านนี้เนี่ยยอดขึ้นจริงๆค่ะ ไม่ได้โฆษณาเกินจริงเลยนะ เวลามีคนมาไลค์นะคะ ก็จะมี noti แจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นคนไทยล้วนค่ะเพื่อนๆ เราก็สามารถดูได้ด้วยนะคะ ว่าใครบ้างมากดไลค์เรานะคะ เป็นรายชื่อแบบ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการสอนเพิ่มไลค์หัวใจ TikTok ค่ะ เป็นยังไงบ้างก็จะเห็นแล้วนะคะ ว่าได้ยอดจริงไม่จกตานะคะ ของร้านนี้เขาแน่นอนที่สุดละค่ะ ร้านนี้นะคะเขาใช้ระบบดีระบบเร็วนะคะ ระบบคุณภาพในการทำงานให้กับเรา หากใครสนใจอยากมียอดไลค์หัวใจ TikTok แบบอุ้มนะคะ ก็สามารถทักไปหาแอดมินได้เลยที่ ไลน์ แอสไซน์ ปั๊ม follow เดี๋ยวอุ้มจะขึ้น ไลน์ แอดไว้ให้ตรงนี้นะคะ แอดกันไปเยอะๆนะคะ ร้านนี้เปิดให้บริการทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ไม่มีวันปิดเลยค่ะ เพื่อนๆว่างตอนไหนสามารถทักไปได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเช้าสายบ่ายดึกนะคะ เขาก็จะมีแอดมินคอย support คอยแนะนำให้ตลอดเวลาเลยแหละค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งจุดบริการนะคะ ที่ทำให้อุ้มประทับใจมากๆ และทำให้อุ้มนะคะ เลือกใช้บริการร้านนี้ไม่เปลี่ยนใจไปใช้งานร้านอื่นเลยล่ะค่ะ อุ้มหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าคลิปเพิ่มไลค์หัวใจ TikTok คลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆหลายๆคนที่กำลังมองหาวิธีการเพิ่มไลค์ TikTok ค่ะ ในส่วนของวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ